คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 รัฐบาลรีดภาษีคนไทยเดือดร้อนทั้งแผ่นดิน พรรคเพื่อไทยใต้ร่มธงของอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ว่าคิดใหญ่ทำเป็นนั้นมีแค่ราคาคุยจริงๆ เข้ามาเป็นรัฐบาลจากนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน เรื่องที่ทำเป็นมีเรื่องเดียวคือช่วยให้เจ้าของคอกที่ชื่อทักษิณชินวัตรนักโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองไม่ต้องติดคุกจนกระทั่งพ้นโทษ เศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยที่เวลานี้คนไทยส่วนใหญ่ก็ลืมไปหมดแล้วว่านายเศรษฐาพ่อค้าด้านอสังหาริมทรัพย์อดีตประธานบริษัทแสนสิริผู้นี้เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย สิ่งที่คนไทยจำได้ก็คือต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะตั้งนายพิชิตชื่นบานทนายถุงขนมและเป็นทนายความของตระกูลชินวัตรซึ่งขาดคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีเข้าไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอันเป็นเหตุให้นายเศรษฐาทวีสินต้องกระเด็นตกจากเก้าอี้อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นก็คือนายเศรษฐาทวีสินถลุงเงินแผ่นดินเฉพาะค่าเดินสายเวิลด์ทัวร์เป็นเซลแมนเบอร์หนึ่งของประเทศทั้งหมด 17 ครั้งภายใน 1 ปีที่นั่งอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งจากการเข้าร่วมประชุมเวทีโลกและด้วยข้ออ้างเพื่อไปชักชวนนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนในบ้านเราซึ่งเพียงแค่1 ปีผลาญเงินงบประมาณแผ่นดินไปไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท เรียกว่าเงินจำนวนก้อนโตของแผ่นดินที่หมดไปนั้นมีจำนวนสูงกว่าเงินทองทรัพย์สมบัติที่นายเศรษฐาทวีสินวัย 62 ปีและหมออ้อมแพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสินคู่สมรสทำมาหาเลี้ยงชีพมาได้ทั้งชีวิตเสียอีกซึ่งเทียบเคียงได้จากตัวเลขบัญชีทรัพย์สินที่ปปช.นำมาเปิดเผยหลังจากนายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งว่านายเศรษฐาและภรรยามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น 1,018,719,225 บาทหรือ 1,000 ล้านบาทเศษยกมาให้ดู1รายการใน 17 ครั้งจากการเดินสายเวิลด์ทัวร์ครั้งแรกของนายเศรษฐาทวีสินหลังเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมปี 2566 ที่นายเศรษฐาและคณะได้เดินทางโดยเช่าเหมาลำเครื่องบินของบริษัทการบินไทยไปประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรืออันกาสมัยสามัญครั้งที่ 78 ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งใช้จ่ายเงินหลวงไปทั้งหมดเกือบ 30 ล้านบาทรายการค่าใช้จ่ายที่เป็นตัวเลขอย่างเป็นทางการของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแจกแจงออกมาจากการเดินทางไปประชุมสมัชชาอันกาดังกล่าวโดยหอบนางสาวชนันดาทวีสินลูกสาวคนเล็กที่ได้รับโอนหุ้นบริษัทแสนสิริของนายเศรษฐาทั้งหมดไปด้วยจนตกเป็นข่าวว่าพาลูกสาวไปในฐานะอะไรนั้นเฉพาะเป็นค่าใช้จ่ายเช่าเหมาเครื่องบินรวมทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นเงินทั้งสิ้น 21,648,300 บาทหรือ 21.64 ล้านบาท และอีกกว่า 7 ล้านบาทที่หมดไปจากการประกาศตัวเป็นเซลแมนเบอร์หนึ่งของประเทศไทยของนายเศรษฐาทวีสิน โดยมีผ้าขาวม้าคล้องคอและสวมถุงเท้าแดงเหมือนแขกขายผ้า ออกเดินสาย World Tour ครั้งแรกที่นครนิวยอร์กนี้ แยกเป็นค่าอาหารและเครื่องดื่มระหว่างบิน 1,479,520 บาท หรือ 1.4 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปฏิบัติการภาคพื้นจำนวน 3,065,955 บาท หรือ 3.06 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 3,806,224 บาท หรือ 3.8 ล้านบาท ทุกวันนี้นายเศรษฐาทวีสินพ้นตำแหน่งไปแล้ว เหมือนว่าได้ยกภูเขาออกจากอก เท่ากับหมดภาระและความกังวลใจใดๆ เพราะขืนอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป ไม่แคล้วต้องติดคุกติดตาราง เพราะมีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า ใครรับใช้ทักษิณชินวัตร ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล มักจะจบในคุกแทบจะทุกราย วันนี้ก็มาถึงคิวของลูกสาวอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร นามว่าแพทองธารชินวัตร ที่ไม่ประสีประสาในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งไม่เพียงแต่นโยบายของพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเท่านั้น ยังมีคำขวัญอันเป็นวรรคทองที่ใหญ่ไปกว่านั้นอีก คือรัฐบาลเพื่อไทยจะสร้างโอกาสทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ที่เห็นเฉพาะหน้าคือเพิ่งจะถลุงเงินหลวง 1.4 แสนล้านบาท แจกให้แก่คนไทยกลุ่มเปราะบาง เป็นเงินสดคนละ 10,000 บาท จำนวน 14.5 ล้านคนไปแล้ว ตามนโยบายตกเขียวว่าด้วยการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคเพื่อไทยที่ประกาศไว้ตอนหาเสียง ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้แต่เสียงผายลมที่จะเป็นพายุหมุนไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ตามที่โฆษณาชวนเชื่อไว้ก็เงียบฉี่ ไม่มีใครได้ยินได้เห็น ขณะที่พรรคเพื่อไทยได้ไปเต็มๆ เอาเงินหลวงแจกแต่พรรคเพื่อไทยได้ชื่อ ได้คะแนนนิยมสำหรับใช้หาเสียงกับชาวบ้านในการเลือกตั้งสำคัญที่สุดเวลานี้ รัฐบาลของมาดามแพรโดยทักษิณชินวัตรคิด และกระทรวงการคลังทำกำลังมีแผนจะปฏิรูปการจัดเก็บภาษีครั้งใหญ่ ทั้งการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวต และการปรับภาษีเงินได้ให้อยู่ที่ร้อยละ 15 คิดดูก็แล้วกัน คิดใหญ่ทำเป็นแบบนี้ใครก็ทำได้ เป็นรัฐบาลเข้ามาถลุงเงิน พอเงินไม่มีก็หันมารีดภาษีจากชาวบ้านที่กำลังจะตายกันอยู่รอมร่อ ขณะที่ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมเวลานี้ก็ต้องปิดกิจการไปตามๆกัน คาดว่าอีกไม่นานก็คงจะถึง 2,000 โรง หลังจากรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาเพียงแค่เข้าปีที่ 2 ถามว่าไหนล่ะ ที่บอกว่าจะทำให้คนไทย มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีแต่รัฐบาลยิ่งอยู่นานเท่าใด ชาวบ้านก็จะยิ่งลำบากเดือดร้อนกันโดยทั่วทั่วทั้งแผ่นดิน รุ่งเรืองปรีชากุล